ขอเชิญพบกับนาฏลิเกไทย เมืองชัยนาทได้เลยจ้ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล้าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบต.ครึ่งหนึ่งเข้าวัด500
นาฏลิเกไทย เมืองชัยนาท มาร่วมประกาศต้านทุจริต ผ่านการแสดงพื้นบ้านให้มวลมิตร ร่วมต้านทุจริต กันแล้วนะ กระทรวงวัฒนธรรม นำโครงการร่วมมือประสาน กันหลายฝ่ายเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ยิ่งใหญ่ กลุ่มทรูมีเป้าหมายช่วยฟันฝ่า
ปัญหาการทุจริต คอร์รัปชัน เป็นปัญหาสำคัญท่านที่เคารพ พวกเราคนดี อย่าเลี่ยหลบ พวกที่ผลาญงบ ต้องถูกเข่นฆ่า
เยาวชนไทย ร่วมใจด้วยความดี นำไทยให้ไม่มี คอร์รัปชัน เป็นจุดยืนมูลนิธิ ที่ฝ่าฟัน ให้เป็นรากฐาน ทรงคุณค่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่ใจดี ส่งเสริมโครงการนี้มานานเนิ่น เพื่อให้สังคม ได้ก้าวเดิน ประเทศก็จะเจริญก้าวหน้า
เริ่มแรกออกแขกตามเงื่อนไข กับคนใจร้ายมีส่วนแบ่ง วัดครึ่งกรรมการครึ่งเห็นชัดแจ้ง ทุจริตแอบแฝงศาสนา
อีกทั้งผู้นำในหมู่บ้าน ระดมทุนใหญ่างชาญฉลาด ใช้วาทะจนชาวบ้านเข้าใจ เคลื่อนคลาด นี่มันบังอาจเกินกล้า
พวกขายของ ออนไลน์ บางคนก็ได้ไม่ตรงปก ขอสาปแช่งให้มันลงนรก กับพวกลวงโลกมิจฉา
พบเจอที่ไหนช่วยบอกต่อ อย่าให้มีข้อคดโกง ประเทศของเรา จะปลอดโปร่งมากำจัดพวกโกงเหมือนดังว่า
มาช่วยปราบทุจริต คอร์รัปชัน ให้พวกโกงนั้น ต้องอาญา